Hello ว้าวยังมีคนไม่นอนอีก Oh my god อันยอง <laughs> มีคนมาพิมพ์ภาษาเกาหลีมาแต่ว่าเราไม่รู้ว่าอะไรแต่ว่าอันยองอะไรกันอันยองอันยองเซโย <laughs> เขาน่าจะพิมพ์คำว่าอันยองหรือเปล่าใช่ไหมทำไมยังไม่นอนก็ยังไม่ง่วงแล้วทำไมทุกคนยังไม่นอนคะอืมทุกคนยังไม่นอนหรอ มาดึกจังไม่เห็นดึกเลย มาแบบเย็บยับก็แบบไม่แค่แบบว่าโอ้คิดถึงทุกคนจังแล้วก็มาไลฟ์ดีกว่าจะมีคนดูไหมนะแล้วก็โอ้ยังมีคนไม่นอนวันนี้วันอะไรนะวันนี้วันวันจันทร์ใช่พรุ่งนี้วันอังคาร Good morning ยังไม่ morning เลยกินขนมไหมคะกินขนมดีกว่านะ Hello ฟิลเตอร์ไม่ติดหน้าใช่ฟิลเตอร์ไม่ติดหน้า Hello โอ้ติดแล้วกินขนมค่ะจะนอนแล้วเหรอรสอะไรอ่ะอืมอืม <laughs> แลกกันเลยไหมแลกกันไหม friend อ่ะดีค่ะอร่อยอร่อยมากรสแซลมอนแซ่บซีดรสแซลมอนแซลมอนแซ่บซีดชื่อเหมือนคนกินอร่อยมากอันยองค่ะอืมอร่อยอืมมันแบบมันมีซีฟู้ดเปรี้ยวๆกูเฮล feel good มากอร่อยมาก Oh my god ตก ใช่ ชื่อแซ่บเหมือนคนกิน อร่อยฮะ เปิดเบาๆกินดีกว่า ไม่กลัวอ้วนหรอ ไม่อ้วนค่ะ เลทำมาจากมันฝรั่ง มันฝรั่งเป็นพืช <laughs> ไม่อ้วน ยังไม่นอนกันเหรอ อืม มันมีแบบ สีส้มกับสีเขียวอะ สีส้มมันคือแซลมอนปะ ใช่ไหม พงนอนแล้วค่ะ พงอยู่ข้างล่าง กินยั่วกินยั่ว อร่อยไหมอร่อยค่ะ อร่อย แซ่บๆดิ หิวใช่หิว ไม่หิว ไม่หิว อยากกินยั่วเฉย ชอบเลยรสไหนที่สุดชอบรส sour cream ค่ะ sour cream อร่อย เป็นรสโปรดของออม เป็นรสที่กินตั้งแต่เด็กจนตอนนี้ก็ยังชอบ sour cream อยู่ ทำไมพี่ออมมีสองคน หนูเมาแล้วเหรอลูก หนูเมาเหรอ หืม <laughs> กินแล้วต้องกินน้ำด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นร้อนใน ออมเป็นบ่อยเวลาแบบกินพวก ขนมขบเคี้ยวอะไรเงี้ยแล้วกินน้ำน้อยเป็นร้อนใน เปิดตู้เย็น เปิดตู้เย็นหาของกิน ทุกคนไม่มีเลติดบ้านหรอ ทุกคนต้องมีเลติดบ้านนะ มันคือ ขนมสามัญประจำบ้าน คนต้องมีติดบ้าน วันนี้ไปกินอะไรมากับพี่ยาวันนี้ไปกินปิ้งย่างมาค่ะ ไม่อะไรไม่นานแค่จะมาดูเฉยว่าแบบ เออ ทุกคนนอนยัง แล้วก็ยังไม่นอน ก็มาดูเรากินขนม อร่อยวะ ไปละ ลงละ ลงดีกว่า อยากกินขนมอะลงละ ไปแล้วนะ อืม อะ บาย บาย <laughs> เหมือนแกล้งอะ